การผลิตกล้วยกรอบแก้วของกลุ่มแม่บ้านตำบลสกำ อำเภอมายอ จังหวัดปัตตานี กล้วยกรอบแก้วของกลุ่มแม่บ้านตำบลสกำ อำเภอมายอ เป็นผลิตภัณฑ์พื้นบ้านที่แปรรูปโดยกลุ่มแม่บ้านที่ผลิตตามแนวทางการพึ่งพาตนเองในระบบเศรษฐกิจพอเพียงที่มีชื่อเสียงของจังหวัดปัตตานี เนื่องจากมีการใช้ภูมิปัญญาท้องถิ่นผลิตสินค้าที่มีคุณภาพ มีรูปแบบที่สวยงาม รสชาติอร่อย หอม กรอบ จนได้รับรางวัลผลิตภัณฑ์ดีเด่นหลายรางวัลด้วยกัน กระบวนการผลิตกล้วยกรอบแก้วของกลุ่มแม่บ้านตำบลสกำ เราคำนึงถึงความสะอาดเป็นสำคัญ เน้นสุขลักษณะที่ดีในการผลิต เพื่อให้สินค้ามีคุณภาพ จนสำนักงานสาธารณสุขจังหวัดปัตตานี รับรองคุณภาพด้วยการอนุญาตให้ใช้เครื่องหมาย อย. สถานที่ผลิตอาหารของกลุ่มแม่บ้านสกำ สะอาดถูกหลักสุขาภิบาล ทั้งบริเวณรอบๆอาคาร ไม่มีแม้แหล่งขยะมูลฝอย บริเวณผลิต พื้นจะสะอาด ไม่มีน้ำขังเฉอะแฉะ ผนังไม่มีฝุ่นหรือราเกาะอยู่ เพดานไม่มีหยักหย้ายรกรุงรัง แสงสว่างมีเพียงพอ มีการระบายอากาศที่ดี อุปกรณ์การผลิต ใช้โต๊ะทำงาน หม้อ กระทะ ถาดที่สะอาด และเมื่อใช้งานเสร็จแล้ว ก็จะมีการล้าง ผึ่งให้แห้ง และเก็บอย่างเป็นระเบียบเรียบร้อย ผู้ผลิตจะมีการสวมผ้ากันเปื้อนที่สะอาด สวมหมวกปิดผมให้มิดชิด ไม่มีเครื่องประดับต่างๆ อย่างเช่น แหวน หรือตุ้มหู มีการสวมถุงมือที่เหมาะกับการทำงาน ก่อนเริ่มทำงานทุกครั้ง ต้องล้างมือด้วยสบู่เหลว มีการขัดซอกเล็บ เพื่อไม่ให้มีสิ่งสกปรกติดมากับเล็บ และปนเปื้อนเข้าไปในกระบวนการผลิต นำกล้วยน้ำว้าดิบที่แก่จัด นำมาตัดแต่ง แล้วแช่ด้วยน้ำเกลือ ปอกเปลือก ฝานเป็นชิ้นบางๆตามยาว แล้วม้วนเป็นวงกลม เรียงเอาไว้ในถาด จากนั้นนำไปทอดด้วยน้ำมันจนเหลืองกรอบ ตักขึ้นให้สะเด็ดน้ำมันแล้วพักให้เย็น นำน้ำสะอาดตั้งไฟ ผสมน้ำตาลทราย น้ำตาลปี๊บ เกลือเข้าด้วยกัน ต้มให้เดือด ยกลง ผสมกับเนย เป็นน้ำเชื่อมปรุงรส นำกล้วยกรอบที่พักไว้ ลงคลุกกับน้ำเชื่อมปรุงรส แล้วตักขึ้นให้สะเด็ดน้ำเชื่อม ทอดในน้ำมันจนกรอบ ให้สะเด็ดน้ำมัน แล้วพักให้เย็น จากนั้นนำไปบรรจุใส่ถุง ปิดผนึกปากถุง ติดฉลากที่ปั๊มวันเดือนปีที่ผลิต แล้วส่งออกจำหน่ายได้ทันที การควบคุมการผลิต กลุ่มแม่บ้านสกรรม ควบคุมการผลิตอย่างเคร่งครัดในเรื่องต่อไปนี้ การคัดเลือกกล้วยน้ำว้าต้องเป็นพันธุ์เนื้อเหลืองที่แก่จัดเท่านั้น บริเวณเก็บวัตถุดิบ ส่วนผสมต่างๆ ซึ่งได้แก่น้ำตาล เนย น้ำมัน จะจัดเป็นหมวดหมู่และสัดส่วน พร้อมมีป้ายแสดงเพื่อไม่ให้เกิดการปนเปื้อน สายการผลิตจะจัดบริเวณการผลิตให้เรียงลำดับตามขั้นตอนของการทำงาน ไม่ย้อนไปย้อนมา ซึ่งป้องกันการปนเปื้อนได้ การเก็บผลิตภัณฑ์ไว้เป็นตัวอย่าง ทางกลุ่มจะจดวันเดือนปีที่ผลิต เพื่อศึกษาอายุการเก็บ การเปลี่ยนรสชาติ ความกรอบ การเหม็นหืน ตัวสินค้ากล้วยกรอบแก้ว จะบรรจุอยู่ในถุงพลาสติกหนาพอสมควร เพื่อป้องกันอากาศเข้า ติดฉลากที่สวยงาม รับประกันคุณภาพด้วยเครื่องหมายอย.ของกระทรวงสาธารณสุข และเครื่องหมายฮาลาลของสำนักงานคณะกรรมการอิสลามประจำจังหวัด พร้อมมีการแจ้งวันเดือนปีที่หมดอายุทุกครั้ง มีการบันทึกการผลิตงานทุกครั้งในเรื่อง ต้นทุนวัตถุดิบ ส่วนผสมต่างๆ จำนวนที่ผลิตในแต่ละวัน สมาชิกกลุ่มที่มาทำงานแต่ละครั้ง รายจ่ายต่างๆ รายรับที่ขายสินค้า สิ่งเหล่านี้กลุ่มแม่บ้านสกรรมสามารถจะทราบกำไรและขาดทุน กล้วยกรอบแก้วของกลุ่มแม่บ้านสกำเป็นสินค้าที่มีคุณภาพและเป็นที่ชื่นชอบของผู้บริโภคที่ได้ลิ้มลองเป็นที่ต้องการของตลาดทั้งในจังหวัดและต่างจังหวัด การพัฒนาผลิตภัณฑ์กล้วยกรอบแก้วจนมีชื่อเสียงได้จนถึงทุกวันนี้ กลุ่มแม่บ้านสกำขอขอบพระคุณหน่วยงานต่างๆที่ให้การสนับสนุนและช่วยเหลือตลอดจนให้คำแนะนำซึ่งได้แก่ เจ้าหน้าที่จากสำนักงานสาธารณสุขจังหวัดปัตตานี เคหกิจเกษตรอำเภอมายอ อุตสาหกรรมจังหวัดปัตตานี และลูกค้าของเราที่ช่วยอุดหนุนและติชมพร้อมให้กำลังใจในการพัฒนากล้วยกรอบแก้วของเราจนเราสามารถขยายผลนำไปผลิตทุเรียนหมอนทองกรอบที่มีคุณภาพอีกเช่นกัน